ว่าด้วยเรื่องหนังปราณีเนาะทุกคน ถามได้ว่ามึงไปนั่งไหน ก็เดินไปหาปะ <laughs> ก็เดินไปหาตัวเองปะตัวเองก็เรียกเขาให้ขึ้นไป หาอยู่ข้างบนปะ เรียกเขาให้ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนปะ ทำเป็นถาม เบี่ยงเบนประเด็นนะเนี่ย เบี่ยงเบนประเด็นนะเนี่ยเบี่ยงเบนประเด็น เก่งนะเราอะ พอจะเด็ด <laughs> น่ารัก
ขอบคุณครับ ขอถอดเรื่องฮอนครับ
โอ้โห อีกนิดเดียวน้ำจะตก
ร้อนไหมทุกคน ทนเอา
ร้อนเหรอ คนเต้นๆน่ะร้อนเหรอมันไม่แปลกคนไม่เต้นนี่มันร้อนมันแปลกนะ
ร้อนรุ่มหัวใจที่ได้เจอน้องทั้งสองคน
โอ้ ร้อนรุ่มกระชุ่มกระชวย อะไรนะครับ ทั้งหัวใจคุณดวงก็มีแค่เธออะไร ขอเชิญ คุณจะเด็ดกล่าวอะไรกับหมู่บ้านสิงห์อะไรวะ สิงห์บุรพาเนี่ยครับ
เดี๋ยว หมู่บ้านอะไรนะ
สิงห์บุรพา
มึงดูมาจริงไหม สิงห์บุรพามันคือชื่อแก๊ง
ยังเธอเสมอนะเจ้าสาว บ้านนา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบอกนะบ้านอะไรจะเด็ดอยู่บ้านอะไร บ้านโคกเจริญ ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เอ้าเหรอ
หมู่บ้านโคกเจริญแก๊งอ่ะสิงห์บูรพา
อ๋อ
มึงไปดูจริงไหมนะวันนั้น มึงนั่งไหนเนี่ย นี่ ถ้าไม่ ถ้า กูจะพูดอะไรวะ
ไม่รู้
โหชัดฟิวกลางรายการ พูดขึ้นมาลืมมันซะงั้น โทษทีเดี๋ยวนึกขึ้นได้เดี๋ยวมาพูด อ่านมาก่อน
เอาเราทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้เหรอ
กูลืม จะพูดอะไรวะ เกี่ยวกับเจเดชนี่แหละ
ดูดซ่วมหรือเปล่า
ฮะ ไม่ใช่
ผมชอบมากเลยไอ้ดูดซ่วมเนี่ย ทำไมไม่จ้างผมไปดูดซ่วมผมชอบอะไรที่แบบว่า ไอ้ที่ว่า
เอาสวมไปเท่ขี่ติหมอ
บอ มาคนดูดซ่วมนี่ไหม ไอ้คนขับรถดูดซ่วมเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่า โอ้โห
คุณไม่เคยได้ยินเหรอ
เกิดฮะ
ที่ไอออฟมันเล่าเรื่องมา
อ่ะ
เสียอูด เขาเคยไปเหตุงานต่างถิ่นต่างแดน ได้เงินกลับมาหลายกอกหลายก่อน ก็เลยกลับมาได้เดินรถสายเง่า เดินรถสายเง่าก็ยังหูบ่หาดูดขี่น้ำแถวบ้าน เดินรถแถวเง่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่า ขี่ รถทัวร์มีรถทัวร์ซื้อรถทัวร์ของตัวเองแล้วก็มาขับรับคนใช่ไหมแต่อันนี้คือเดินรถสายเง่าน้ำแถวบ้าน ก็คือดูดขี่
อ๋อดูดขี้
แกชื่อเสียอูด หรือเรียกเต็มๆในหนังว่าเสียอูดดูดขี่
เสียอูดูด เกิด
เสียอูด สิงคโปร์ครับ กลับมากลับมาเลี้ยงลูกให้เขาป่านนี้กลับมา ฮัลโหล พอใดโทรมาในบักน็อต เสียงยังนี่ เอา ไม่ นอกจากสมองสั่นแล้ว หูกูได้ยินเสียงยังมูเสียงโทรศัพท์บางหันฮัลโหลเสียงกู สุได้ยินคือไอ้บ่
บ่มีได้ยินไผได้ยินพวกคนนี่
กูได้ยินเสียงตึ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 งเสียงโทรศัพท์ไหม อ่ะสามมันเถอะ
โอเค
ครับ
กล่าวทักทายหมู่บ้านโคกเจริญแล้วใช่ไหมครับ
ทักทายแล้วครับหมู่บ้านโคกเจริญมานี่ไหนใครดูปานีแล้วยกมือหน่อยสิ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาแต่ถ้าใครที่ยังไม่ยกก็แสดงว่ายังไม่ดูนะซื้อเลขซื้อหวยทั้งเดินชีวิตก็ขอให้ สู้เอาละกัน นะ
อย่าเพิ่งไปโฟกัสคนข้างล่าง
ครับ
สิงห์มิวสิกแบนด์ไปดูมาหรือยังครับ
ถามลูกไปมึงถามลูก มึงถามลูก ถามเลย นี่มือกองเลยถามก้อนมูเลย
มือกองครับ คุณไปดูหนังปราณีมาหรือยังครับ ตอบด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็งครับ1 2 3
ยังครับ
ขอบคุณพี่ชายมากๆที่ยังมาเป็นตุ้ย นี่ทีมมิวสิกแบนด์เขาอาจจะทัวร์ตลอดไม่มีเวลาดู มึงมาถามคนขับรถตู้ ถามดิเดี๋ยวมาถาม
คนขับรถตู้หมายถึงพี่โอ่งเหรอ
เจโซซี่มานี่สิ
มานี่เลยเจโซซี่
มานี่มานี่ ยิ้มโยหัน ยืนนี่ ไป เอาถามดู
คุณโซซี่ครับคุณไปดูหนังปราณีมาเรียงครับ
ยังไม่ได้ดู
ขอบคุณที่พี่ชายยังไม่ได้ดูอีกคนนึงตุ้ย
อ่ะ
โอ้โหบังคับแต่ FC ไปเบิง แต่ว่าวงของท่านไปเบิงจากคน
ไม่อะก็มันอาจจะเป็นแบบพี่เซเว่นวันนั้นไง
ยังไง
ไม่มีเงินไปดู
เอ้ยแกไปดูอยู่นะ
พี่เซเว่นได้เงินแล้วก็ไปดูใช่ไหม
ไม่แกบอกว่าพี่มีเงินอยู่แล้วแหละจริงนุ้งไม่ต้องให้ก็ได้ มึงจะหวานนะกูอีกแล้วเนี่ย มาในกูใจเขาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
อันหนึ่งผลงานเพลงจากปลายเพลงช้าที่เพราะมากๆครับผมเริ่มเลยครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จ่ายเงินเลยนะ
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป